เมยครับ ข้าวหมดแล้วอ่ะ นายขอเงินไปซื้อข้าวที่ตลาดหน่อยดิ
เมยเอาเงินไปซื้อหวยหมดแล้ว
ฮะ นี่ เมยเอาเงินหนึ่งพันบาทสุดท้ายของเราไปซื้อหวยหมดแล้วเหรอ เมย นั่นมันเงินก้อนสุดท้ายของเราแล้วนะผมบอกแล้วว่าต้องช่วยกันประหยัดอะกว่าจะหาเงินนั้นมาได้มันยากลำบากขนาดไหนเมยรู้ไหม เราแน่ไม่โอเคมากเลยนะที่เอาเงินไปเล่นการพนันแบบนี้ งั้นวันหลังก็ต้องไปขอข้าววัดกินแล้วไม่มีจะกินกันแล้วเมย
ก็เมื่อคืนเมยฝันน่ะว่ามีพญานาคมาให้หวยอ่ะ แล้วก็เมยไปตลาดตั้งใจไปซื้อข้าวนั่นแหละแต่มันดันมีเลขที่ในฝันตรงเป๊ะเลยอ่ะ เมยสัญญานะว่าจะเป็นการซื้อข้าวสุดท้ายอ่ะเมยขอโทษ
ให้มันเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆนะเมย
อืม
กินตับกันเถอะไม่ต้องกินข้าวแล้ว I love you
ไม่โกรธเหรอยังเล่นแบบนี้อยู่ได้
โกรธสิ แต่ติดตลก แต่อิ่มไหมเนี่ย
รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก หกสองสองสามเก้า
คงไม่ใช่เลขหนึ่งหรอกมั้ง
หนึ่ง
ยังเป็นเศรษฐีฉันสิฉันสิแต่ยังเป็นเศรษฐีฉันสิฉันสิ
นี่ คุณซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ย
เอ้าถามได้ ก็ผักไง นี่นะระหว่างขากลับมาจากทำงานเนี่ยผมก็เลยแวะซื้อผักมานิดหน่อย
เนี่ยนะที่เรียกว่านิดหน่อย
เอ้า แล้วคุณจะให้ผมทำไงอ่ะ ก็ผมเจอขอทานคนหนึ่งเขาขายผักอยู่อ่ะน่าสงสารมากเลยนะ คือตั้งแต่ผมไปทำงานจนกลับมาจากที่ทำงานเนี่ยเขายังขายไม่ได้เลยน่าสงสารมาก ดูดูไปแล้ว เขาคล้ายกับน้องชายผมอ่ะ ผมจะไม่ช่วยก็ก็ยังไงอยู่อ่ะก็เลยช่วยในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง นี่คุณจะโกรธอะไรผมเนี่ยก็เราเป็นคนจนเหมือนกันเราก็ต้องช่วยเหลือกันสิถูกป่ะ
แล้วเรามีกำลังพอที่จะช่วยเหลือคนอื่นแล้วเหรอ ทุกวันนี้เรายังอยู่เถียงนาของคนอื่นอยู่เลย เสื้อผ้าลูกยังไม่มีเงินจะซื้อเลย เงินทำคลอดยังไม่มีเลยบอย คุณดูฉันสิ ฉันต้องเก็บเงินอดออมก็เพราะคุณน่ะ แม้กระทั่งเสื้อผ้าฉันเนี่ย ฉันยังไม่มีปัญญาซื้อเสื้อผ้าดีๆมาใส่เลย ต้องเอาผ้าถุงของแม่คุณมาใส่เนี่ย
ชบาคือตอนนี้คุณก็ท้องอยู่คุณจะหาเสื้อผ้าสวยๆไปใส่ทำไมแล้ว ใส่เสื้อผ้าใหม่มันก็เปลืองตังค์ซื้อใส่เสื้อผ้าของแม่ผมได้แหละดีแล้ว
นี่นี่
โอ๊ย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 
คุณพูดแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
อ่ะนี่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  อ่ะนี่เงินที่ผมหามาได้นะ อ่ะ แล้วก็ นี่ เป็นเงินที่ผมเก็บออมไว้เองอ่ะ
นี่แอบซุกเงินไว้เหรอ
เอ้า ไม่ใช
โอ๊ย
่
ฉันไม่คุยกับคุณแล้ว คุยแล้วเครียดอ่ะ เดี๋ยวก็ทำให้ลูกในท้องเครียดไปด้วยหรอก คุณนี่มันเป็นผัวยังไงเนี่ย เฮ้ย ฉันละเหนื่อยใจจริงๆ
ต่อไปเนี่ยผมสามารถไปส่งคุณได้โดยที่คุณไม่ต้องตากฝนอีกแล้วนะ
นะ ซื้อรถแบบนี้มาไม่ขับไปซ่อมไปเหรอ
เอานะแค่มีที่กันฝนให้ก็พอแล้ว ไม่ต้องตากฝนแล้ว
ขอบใจมากเลยนะ
ไป งั้นเดี๋ยวผมพาคุณไปกินข้าวเอง คุณว่าไหม ครอบครัวเราเนี่ยเป็นครอบครัวที่โชคดีที่สุดในโลกเลยนะ แค่ผมเห็นคุณได้แต่งตัวสวยๆทานอาหารหรูๆแบบเนี้ย ผมก็มีความสุขมากๆแล้วอ่ะอิ่มอกอิ่มใจไปหมดเลย ถ้าคุณอยากกินอะไรเพิ่มเนี่ยบอกผมได้นะ เดี๋ยวผมทำให้
ขอบคุณมากเลยนะแน็ก คุณก็รีบกินเถอะ เห็นบ่นตั้งหลายครั้งแล้วนี่ว่าอยากกินอาหารฝรั่งอะ ลองชิมดูสิรสชาติถูกปากไหม
โอ๊ย โอ๊ย
เป็นไรไหมอ่ะ
โอ๊ยมีบาดมือ นิ้วขาดเลย
โอ๊ย กินข้าว
เร่งแอร์หน่อยดิ
ไหนคะ ที่จริงแล้วเนี่ย เรามีเงินมากมายขนาดนี้อ่ะ เราไปกินภัตตาคารหรูๆก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปซื้ออาหารจากเซเว่น และที่สำคัญเนี่ยเสื้อคุณขาดขนาดนี้ใส่มาห้าปีแล้วไม่ว่าเปลี่ยนได้แล้วไปซื้อเสื้อใหม่เถอะ
นี่ที่รัก ถึงแม้ว่าเราจะรวยเราจะมีเงินมากขนาดไหนเนี่ยแต่เราก็ต้องประหยัดอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือย เก็บไว้อนาคตเผื่อมีเรื่องฉุกเฉินให้เราต้องใช้เงินน่ะ
แต่คุณไม่จำเป็นต้องประหยัดขนาดนี้ก็ได้ ซื้อข้าวสารทีละหนึ่งลิตร เดือนหนึ่งซื้อไข่หนึ่งแผง ไปตลาดไปซื้อผักสดที่ยังไปขอลดราคาเขาอีกอ่ะคุณจะขี้เหนียวเกินไปไหมนะ หนึ่งแสนบาทเอาไปซื้อเสื้อใหม่
ไม่ ตัวนี้มันยังใส่ได้อยู่
ถ้าไม่ซื้อเราก็หย่ากันเถอะ รู้ไหมว่าเมยอายแค่ไหนอะที่ชาวบ้านเขานินทา บอกว่าบ้านเรารวยขนาดนี้แต่สามีใส่เสื้อขาดขาดแบบเนี้ย ไม่
ก็ได้ อุ๊ย ไม่ชินเลยว่ะ
ชิมไวน์สิ
ชบาที่รัก กลับมาแล้ว
ซื้ออะไรมา นี่ คุณซื้ออะไรมาอีกแล้วอะ
เออ นี่ <sighs> มองไปมองมาเนี่ย บนโลกใบนี้คนเรามันก็ใช้ชีวิตลำบากเหมือนกันนะ มีแต่คนจนเต็มไปหมดเลยอ่ะ นี่ชบา คุณจำคนที่มาขายประกันให้เราเมื่อหน้าร้อนปีที่แล้วได้ปะ คือลูกของลูกพี่ลูกน้องเขาอ่ะ คือเป็นม่ายสามีตาย ทั้งที่เขายังสาวๆอยู่เลยอ่ะ ทั้งเขายังต้องเลี้ยงลูกคนเดียวอีก คือผมฟังเรื่องราวของเขาแล้วผมรู้สึกสงสารเขามากน้ำตาผมจะไหลจริงๆนะชบา ผมก็เลยซื้อเจ้านี่มา แล้วก็มีอีกหลายตัวอยู่ที่รถเลยนะ พอลูกเราเกิดมาเนี่ยลูกเราก็จะได้มีเพื่อนเล่นหลายตัวเลย
บอยนี่คุณจะซื้อมาทำไมอ่ะ มันไร้สาระมากเลยนะมันไม่ได้มีความจำเป็นกับครอบครัวของเราเลยอ่ะ
ชบาคือ ผมก็ช่วยอุดหนุนเขาอะ คือชีวิตเขาน่าสงสารมากจริงๆนะชบา อีกอย่างเนี่ยเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นญาติของคนที่ผมรู้จักอะ
เขาอะเป็นคนอื่นคนไกล คุณช่วยตั้งสติหน่อยได้ไหมอะ ฉันสุดจะทนกับคุณแล้วนะบอย คุณรู้ไหม ว่าอะไรคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอะ คือการที่คนจนยังช่วยเหลือคนจนอยู่ เราไม่ได้มีเงินมากพอขนาดที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นเขาได้นะบอย
เนี่ย แล้วพอพูดถึงเรื่องเงินก็เป็นอย่างนี้อีกแล้วฮอร์โมนพุ่งพล่านหรือไงคุณเป็นบ้าปะเนี่ย
คุณต่างหากที่บ้า คุณลองไปถามคนในละแวกนี้สิ ว่าระหว่างคนจนที่ยังช่วยเหลือคนอื่น กับคนที่พยายามเก็บเงินอดออมเพื่อเลี้ยงลูกตัวเองเนี่ย ใครกันแน่ที่มันบ้ากว่ากัน แล้วฉันจะบอกให้นะว่าฉันไม่ได้อยากอยู่ที่นี่เลยแล้วฉันก็ไม่ได้อยากให้ลูกเกิดมาอยู่ที่นี่ด้วย
แล้วที่นี่มันไม่ดียังไงอะชบา หน้าร้อนที่นี่ก็เย็นสบายหน้าหนาวเราก็ยังมีผ้าห่มอะ มันไม่ดีตรงไหนหรอชบา
ดีเหรอ อะไรเหรอที่คุณบอกว่าดี คุณภาพชีวิตของลูกเราเหรอ คุณรู้ไหม ว่าลูกเราจะคลอดเมื่อไหร่ อาทิตย์หน้าลูกเราก็จะคลอดแล้ว ไหนอะเงิน ไหนอะเงินที่จะทำคลอดลูกอะ เงินจะทำคลอดยังไม่มีเลย คุณจะไปหาเงินจากที่ไหนมา ฉันละสงสารลูกจริงๆ ที่แม้กระทั่งผ้าอ้อมจะห่มตัวเขาตอนเกิด มันยังไม่มีเลย คุณรู้ไหม เงินเก็บของเรา เหลือไม่ถึงห้าพันละ แล้วจะเอาเงินจากที่ไหนมาทำคลอด คุณจะหาเงินจากที่ไหนมา จะไปไหน
แล้วผมจะไปไหนได้อะชบา ผมก็ไปหายืมเงินไงยืมญาติยืมพี่ยืมน้องยืมใครก็ได้ที่มันได้เงินน่ะ
เป็นอะไรชบา ทำไมทำหน้าเศร้าแบบนั้นอ่ะ